วิศวกรอาสาพากลับบ้าน ตอนที่ สาม รู้ทันเขตอันตราย วิกฤตการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายเฉพาะกับโครงสร้างของบ้านเท่านั้นนะครับมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องคอยสังเกตและตรวจสอบอย่างเป็นพิเศษสิ่งนั้นก็คือไฟฟ้าที่รั่วอยู่ในน้ำนั่นเอง ต้องบอกกันว่าไฟฟ้าที่รั่วในน้ำเนี่ยถือเป็นเรื่องที่อันตรายและอุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้ารั่วนั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้เลยทีเดียว แม้ว่าเราจะทำการปิดคัทเอาท์และปิดสวิตช์ไฟลงแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะป้องกันความเสียหายของระบบไฟฟ้าของบ้านคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการสำรวจไฟฟ้าหลังน้ำท่วมก็ถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเช่นกันนะครับก่อนเข้าสำรวจการแต่งตัวของคุณต้องพร้อมก่อน เสื้อผ้าต้องมิดชิด สวมรองเท้าบูทถุงมือยางเพื่อป้องกันกระแสไฟที่อาจรั่วอยู่ในน้ำและอุปกรณ์ที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือไม้วัดไฟรั่วหรือไขควงวัดไฟรั่วให้นำติดตัวไปด้วยนะครับและเมื่อพร้อมกันแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะได้สำรวจอย่างจริงจังสักที ก่อนอื่นเลยคุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าไม่มีสายไฟห้อยอยู่ในน้ำและพื้นที่ที่จะสำรวจจะต้องไม่มีน้ำขังอยู่หลังจากนั้นสิ่งที่จะต้องสำรวจต่อไปก็คือ หนึ่ง ลองปิดคัทเอาท์หรือสะพานไฟจากนั้นดึงคันโยกสะพานไฟขึ้น และหากพบว่าฟิวส์ขาดแสดงว่าไฟฟ้าในบ้านของคุณจุดใดจุดหนึ่งยังมีปัญหาและอาจมีความชื้นสะสมอยู่ ให้เราเปลี่ยนฟิวส์ใหม่แล้วรอ หนึ่งถึงสอง วันจากนั้นให้ลองเปิดคัทเอาท์อีกครั้ง ถ้าหากยังเป็นเหมือนเดิมให้ติดต่อช่างไฟเข้ามาดูอีกทีนะครับ สอง ตรวจสอบปลั๊กและสวิตช์ ให้ลองเปิดไฟทีละจุดเพื่อดูว่าจุดไหนชำรุดหรือเสียหายจากนั้นทดสอบกระแสไฟในปลั๊กแต่ละอันว่ามีไฟฟ้าตามปกติหรือเปล่าถ้าทุกจุดทำงานได้ตามปกติก็สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ถ้ามีปลั๊กหรือสวิตช์เสียหายโดยเฉพาะส่วนที่ถูกน้ำท่วมให้เรารีบตัดไฟแล้วทำการถอดปลั๊กออกมาทำความสะอาดและทำให้แห้งแล้วค่อยใส่กลับไปที่เดิมและถ้าหากไม่แน่ใจห้ามทำเองนะครับควรเรียกช่างไฟเข้ามาตรวจสอบจะดีกว่าอันดับต่อไปก็คือ สาม ให้ดับไฟทุกจุดในบ้านปลดเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดแต่ไม่ต้องปิดคัทเอาท์แล้ววิ่งไปดูมิเตอร์ไฟฟ้าหน้าบ้านว่ามีการเคลื่อนไหวหรือเปล่า รอสักครู่ หากเห็นว่ามิเตอร์ไม่หมุน แสดงว่าบ้านของคุณไม่มีการรั่วของไฟฟ้า แต่ถ้ามิเตอร์ยังคงทำงานอยู่ แสดงว่าบ้านของคุณกำลังเกิดการรั่วของไฟฟ้า ให้รีบตามช่างเข้ามาดูแลโดยด่วนเลยนะครับ ส่วนจะต้องทำยังไงบ้างกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ภายในบ้านที่เสียหาย หรือชำรุดจากฝีมือของน้องน้ำ สามารถติดตามกันต่อได้ในวิศวกรอาสาพากลับบ้าน โดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ไอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือใครที่ต้องการความช่วยเหลือจากทีมวิศวกรอาสา สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ